สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาตำแตงหมูลวกนะครับ เตรียมอุปกรณ์ไว้แล้ว นี่เราก็จะลวกหมูให้พอฉ่ำๆนะครับ จะได้มีรสชาติหวานๆบ้าง <laughs> ครับผม ตำพริกกันเลย <laughs> ครับ รสชาติไม่ต้องห่วง อ้าว ลงเครื่องเรียบร้อย น้ำปลาร้านัวๆ ดูหน้าตานะครับ <laughs> เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ <laughs> ครับ น้ำยาใหญ่ยาว <laughs> จั๊วะ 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 น่าไง เป็นยังไง เรียบร้อยแล้ว หน้าตาน่ารับประทานไหมเอ่ย ครับ แซ่บๆ พี่น้อง